Honda Jazz RS ปี สองพันสิบเจ็ด มาพร้อมกับสีขาวไฟตาด้านหน้าเป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี นะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย ตัวกระจังหน้าเป็นสีโครเมียมพร้อมกับโลโก้ อาร์ เอส แบบนี้ อาร์ เอส คือตัวท็อปนะคะ ด้านข้างนะคะ มาดูในส่วนของแม็กนะ มาดูในส่วนของแม็ก แม็กของเขาเป็นแม็กอลลอยสี two-tone นี่สวยๆเลย ตัวกระจกมองข้างของเขานะคะ เป็นสีดำ มีไฟเลี้ยวในตัว เจ้า Honda Jazz คันนี้มาพร้อมกับปุ่ม Smart Keyless นะคะ แล้วก็ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะนี่ ไฟท้ายของเขาสวยมากๆทุกคนดูนะคะ นี่สวยงามมากๆเลย ในส่วนของช่องเก็บของวืบนะคะ นี่สามารถใส่ได้พอประมาณนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นที่ไว้เก็บอุปกรณ์ฉุกเฉินอะไรต่างๆนะคะ สามารถเก็บไว้ในนี้ได้เลย มีไฟด้านในมาให้อยู่ฝั่งขวามือนะคะ เป็นแสงสีส้มนะ คันนี้ก็มีก้านปัดน้ำฝนหนึ่งก้านด้านหลังพร้อมติดฟิล์มไล่ฝ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ คันนี้แต่งสปอยเลอร์มาเรียบร้อยพร้อมกับไฟเบรกด้านหลังแบบนี้เลย เจ้าคันนี้นะคะเขาก็มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start นะ หน้าจอเรือนไมล์ของเขานะคะ สวยมากๆเลยเป็นสีน้ำเงินนะ พวงมาลัยของเขาเป็นหุ้มหนังนะคะ แล้วก็เป็นแบบ multifunction นะ มีปุ่มฟังก์ชันอยู่ทางขวาแล้วก็ซ้ายตรงกลางเป็นโลโก้ Honda แบบนี้เลย มาดูด้านหน้ากันนะคะ แอร์คันนี้ด้านหน้ามีมาให้สี่ตัวนะคะ ขวาซ้ายแล้วก็ตรงกลางสอง อ่าหน้าจอของเขาเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android นะคะ ได้เลยนะ ด้านล่างนะคะ โหมดปรับแอร์ของเขาเป็นแบบออโต้นะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ยังมีช่องไว้ใส่แก้วน้ำขวดน้ำวางของวางโทรศัพท์มือถือได้เลย เกียร์เป็นเกียร์แบบออโต้พร้อมกับมือเบรกและที่พักแขนเดินด้ายสีส้มแบบนี้ทุกคน ด้านในนะคะก็สามารถเก็บของได้เลย ไมล์ของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลนะคะสำหรับเจ้า Honda Jazz คันนี้นะ ในส่วนของเบาะของเขานะคะ ก็เป็นเบาะหุ้มผ้าเดินด้ายสีส้มแบบนี้สวยๆเลย กว้างขวางมากๆ เบาะนั่งรองรับสรีระสุดๆสำหรับใครที่สนใจนะคะ เจ้าคันนี้เอาไปเลย สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะ ได้น้องไปไว้ใช้งานเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเรามาตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนฝากไว้ด้วยกับเต็นท์รถประเสริฐผลสกลนครนะคะ